สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องน้ำเมยแฟมิลี่นะครับผม วันนี้มีคุณแม่ อะไรเนาะ คุณแม่ละออนะครับผมได้ส่งของขวัญมาให้นะครับผม ข้างในไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราก็คอยลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ว่าคุณแม่ละออได้ส่งอะไรมาให้เรานะครับผม ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับผม คิดหวังสิ่งใดขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ เดี๋ยวเราก็มาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับผม ถ้าเป็นเสื้อผ้าพรุ่งนี้ก็จะให้พ่อควานบนเมืองใส่ให้ดูเป็นคนแรกเลยนะครับผม โอเคนะครับ เราก็ไปชมกันเลยนะครับผม ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณพี่ละออครับผมวันนี้ได้รับ นะครับ ได้รับของจากท่านแล้วนะครับผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับผม นะครับไม่รู้ว่าในข้างในมีอะไรบ้างเนาะ ดีใจจังเลยเด้อพี่ๆน้องๆของเราที่ เมตตา นะครับส่งกำลังใจมาให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น นะครับผมอาหารการกินนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เครื่องใช้เครื่องสอยในครัวเรือนล่ะครับผม นะครับวันนี้ก็ ดีใจมากๆนะครับขอบพระคุณ
นั่นแหละพอดี
คุณแม่ของเรานะครับผม ไหนขออนุญาตแกะดูที่มีอะไร
นั่นครับของแกะข้างล่างน่ะเคี้ยวน่ะ เอามือฉีกเอาก็ได้ โอเคครับผมพ่อควานกำลังจะแกะให้ดูนะครับเดี๋ยวคอยลุ้นไปพร้อมกันนะครับผม
อะไรเนาะ ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้
ไม่ต้องกลัวนะครับผมฉีดน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผึ่งแดดเรียบร้อยแล้วนะครับ พ่อควานได้อะไรเนาะ
โอ้ของแม่บ้านบน
ของแม่บ้านครับผม
ของแม่บ้านนะว่า
ได้เสื้อนะครับผม บอกนะ
ขอบคุณนะครับมีเสื้อมีกางเกงมีผ้านะครับผม เยอะแยะเลยนะครับของใช้ของสอย นะครับสำหรับเครื่องนุ่งห่มนะครับเป็นเสื้อผ้าเป็นกางเกงเป็นอะไรนะครับผม ขอบคุณนะครับ คุณแม่ละออนะครับผม นะครับขอบคุณมากๆคุณแม่ละออนะครับผมขอบคุณเด้อนะครับที่ท่านได้เมตตาข้อความ นะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่าน สมดังใจหมายเลยนะครับคุณแม่ละออของเรานะครับ ขอให้แต่เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกวันนะครับผมได้รับแล้วเป็นที่เรียบร้อย ระบุชื่อมาด้วยพ่อควานบุญเมืองสารงาม นะครับผมช้างไทยทัพยาสัปปรี นะครับแล้วก็ได้รับแล้วเดี๋ยวก็จะโทรไปแจ้งท่านนะครับผมว่าได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วดีใจจังเลย นะครับผมวันนี้ก็ นะครับขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอันดับแรกนะครับผม นะครับขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจนะครับผม นะครับนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินล้านแบนมือออกขอให้ได้แก้วมณีโชคครับผมสวัสดีครับผม
ก็โอเคนะครับผม ขอให้ค่ำคืนนี้ให้ท่านนอนหลับฝันดีนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่น้ำเมยและแม่ดวงแก้วด้วยนะครับผมสวัสดีครับ